พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ เก้า กันยายนนี้ ราคาหุ้นฟื้นตัวมาระยะหนึ่งแล้ว หลังจากที่ถูกถล่มขายรอบใหญ่เมื่อช่วงต้นปี โดยทำยอดดอยไว้แถวบริเวณ ห้า บาท การกลับมาระลอกนี้กลับมาพร้อมกับวอลลุ่มหนาแน่นพอตัว และมีสัญญาณฟื้นตัวชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่ราคาหุ้นขึ้นมายืนเหนือ หนึ่ง บาทได้เมื่อต้นเดือนก่อน แม้ว่าระหว่างทางจะมีแกว่งลงบ้างเล็กน้อย แต่โดยภาพรวมก็ยังถือว่าดีอยู่ เช้านี้ราคาหุ้นร้อนที่เราตามสืบเปิดที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ และเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งบาทหกสิบหก ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายราว ห้าร้อย ล้านบาท เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท คลาวเทค แอดวานซ์ จำกัดมหาชน หรือว่า AJD ที่ประกอบธุรกิจขายสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อความบันเทิงภายในบ้าน ภายใต้แบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือแบรนด์ เอ เจ สำหรับผลประกอบการของบริษัท ปี ห้าเจ็ด ทำยอดขายไปได้ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท เป็นกำไรราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ขณะที่ หก เดือนแรกของปีนี้ทำยอดขายได้ถึง เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท แต่กำไรเพียง สิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้น แม้ว่าบรรทัดสุดท้ายจะดูไม่มาก และยังต้องลุ้นว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้จะพลิกฟื้นได้กลับมาเหมือนปีก่อนหรือไม่ โดยในครึ่งปีแรกของปี ห้าเจ็ด กำไรติดลบยอดขายน้อย แต่ก็พลิกกลับมาทำผลงานได้ดีในครึ่งปีหลัง เพราะว่ายอดขาย Set Top Box หนุนให้ผลประกอบการของบริษัทพลิกกลับมาเป็นกำไร ส่วนราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นต่อเนื่องเมื่อเดือนที่แล้ว มาจากประเด็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับบริษัทในเครือ อาลีบาบากรุ๊ป เพื่อศึกษารุกธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ และล่าสุดก็มีความคืบหน้าเพิ่มเข้ามาอีก โดยมีรายชื่อของนักลงทุนชื่อดังเข้ามาติดโผเพิ่มทุนแบบเฉพาะเจาะจง ที่บริษัทเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ ว่าต้องการใช้เงินสักก้อนเพื่อเริ่มต้นธุรกิจใหม่นี้ และในเช้าวันนี้ AJD แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าจะเพิ่มทุนจำนวน แปดร้อย ล้านหุ้น ขายแบบ อาร์ โอ ด้วยสัดส่วน ยี่สิบต่อหนึ่ง ราคา แปดสิบ สตางค์ และแบบ พี พี หุ้นละ หนึ่ง บาท และพบเสี่ยยักษ์ติดโผด้วย โดยจะนำเงินเพิ่มทุนไปขยายการลงทุนในธุรกิจใหม่ด้านโลจิสติกส์และบริการออนไลน์ ปลุกความหวังว่าหลังจากที่ดำเนินการได้จริง จะทำให้งบการเงินพลิกฟื้นแรงอีกครั้ง ดังที่เคยทำไว้ได้ เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทย ธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าราคาหุ้นขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์แล้วไม่ผ่าน ในช่วงสั้นมีโอกาสย่อลงมาที่แนวรับ หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ ดังนั้นจึงแนะให้เก็งกำไรในกรอบ หนึ่งบาทหกสิบสอง ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และให้จุดคัดลอสที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์